สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมีเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดติดตามโปรไฟล์ได้ง่าย ๆ มากเลยนะคะ เป็นการเพิ่มยอดได้รวดเร็วมากๆเลย ลองดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างกันไปนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด 24 ชั่วโมงโดยเช่นกัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่ อยากเข้าใช้งานง่ายๆ โดยการผ่านเขาโดย Google นะคะ สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยสมัครเข้าใช้งานกันแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ ในหน้าเว็บไซต์ KM-Social ตัวนี้ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ ตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลย ในตัวบริการค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มยอดวิวนะคะ เพิ่มการเข้าชมวิดีโอนะคะ เพิ่มรีวิว เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการเลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น Facebook นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นติดตามโปรไฟล์ ตัวติดตามโปรไฟล์ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านใน บริการด้านในมีถึง 3-4 บริการกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็น 1182 ตัวนี้ละกัน 1181 นะคะ ในคำอธิบายด้านขวามือตรงนี้ค่ะ จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยเลือกโปรไฟล์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโปรไฟล์นี้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 4 นะคะ คัดลอกลิงก์แล้วนำไปวางกันได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 ใส่กันไป 100 ในราคา 7 บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อน มาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในช่องทางการเติมเงินของเว็บไซต์ KMP Social ตัวนี้นะคะ มีถึง 3 ช่องทางกันเลย ก็จะเป็นตัวสแกน QR Code นะคะ ตัวนี้ได้รับโบนัส 5% กันเลย True Money Wallet นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายที่สุดเลยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ การติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อนะคะ มาใส่กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และ เลือกหัวข้อกันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีรูปให้ส่งกันด้วยนะคะ สามารถส่งรูปกันได้ตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการความรวดเร็วสักนิดนึงนะคะ สามารถแอดไลน์ตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ หรือสามารถกดไลน์ตรงนี้ได้ขวามือด้านบนได้เลยนะคะ ไปดูในตัวบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ค่ะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวขวามือตรงนี้นะคะ สามารถคลิกกันไปได้เลย มีรายละเอียดอยู่และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลย ไปดูช่องทางการคืนเงินกันค่ะ ในหน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้กันเลย ในช่องทางแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ตัวนี้จะได้รับโบนัส 5% กันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอดติดตามได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เป็น 112 แล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KM-Social กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ ด้านในยังมีอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการ และหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ